Sugar, there's a reason why we lose.
สวัสดีครับผมก็พบกับผม BOSSER Monster Kai นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม The Forest นะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผมทำคลิปเท่าไหร่นะ ก็แบบไม่ว่างนะ ช่วงนี้ก็ใกล้สอบด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมได้ไป ซื้อเกม The Forest นะครับ ใน Steam นะครับมาเล่นนะครับ โอเค ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนแนวหน่อยนะ เพราะว่า Minecraft ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะ ก็ลองจะมาเปลี่ยนแนวดูนะครับ ก็จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดในป่านะครับ โอเค ผมไปเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ตาหนึ่งนะครับ ลองเล่นเฉยๆนะ เริ่มกันเลย อยู่ในเครื่องบินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเราก็ขาดอาหารโง่ๆที่แบบกินไม่ได้ ก็จะเป็นหนังสือนะครับ The Trimming Survival น่าจะเป็นคู่มือการเอาตัวรอดประมาณนี้
Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
นี่เครื่องบินของเรา อุ้ย อุ้ย เครื่องบินเกิดความเสียหายลึก เราจับลูกเราจับมือเราไว้แน่นเลย ลูกไหลไปกับพื้นเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็หมดสติไป ไม่นะ ลูกเรา เฮ้ย มันอุ้มลูกเราไปแล้วไม่นะ โอ้ ไม่นะ ลูก โหเลือดเต็มเลย เกิดมาตรงนั้นเลยเหรอ โหเลือดเต็มมือ กินอาหารก่อนนะ ตอนนี้เจอของอะไรก็เก็บมาให้หมดนะ อาหาร ขาดอาหารกิน อัน ที่นี่ที่ไหนเหรอ เหมือนว่ามันจะเป็นการแรนดอมด้วยนะ แบบแรนดอมเกิดนะ ผมเล่นตาที่แล้วนะ มันไม่ได้เกิดที่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ฟาร์มของไปก่อน ถ้าช่วงแรกๆก็ค่อนข้างจำเป็นมากเลยนะ เจอแบบต้นไม้แบบนี้เราก็ตัดไปนะครับ ได้สติ๊กเยอะ กล่องแบบนี้นะครับเปิดไม่ได้นะอย่าไปเปิดมันเชียว กล่องสีชมพูหวานแหวว ไม้สติ๊กไม้สติ๊กเก็บมาดิ เอ้ยเจ้ากวาง เจออย่างนี้ครับ ให้เราคราฟหอนะแบบมันจะปาง่ายมากเลยนะอยู่ลมพัดแรงมาก กดตัว I นะเป็นการคราฟของให้เราคลิกขวานะสองอันนะแล้วเราก็คราฟนะครับคลิกขวาโอเคแล้วเราก็คลิกที่ไม้สติ๊กนะครับ เราก็จะได้ไม้สติ๊กมานะครับเป็นการ ทำหอกนะครับผม เมื่อกี้เจ้ากวางอยู่ไหน นั่นนั่นนั่น ปลาแม่นๆจังหวะนี้ เอาเดี๋ยว เอ้ยมันสูงเกินไปเหรอ เพราะว่าผมก็เล็งอยู่นะไอ้เจ้ากวางไอ้เจ้ากวาง ป่าเอ้ยวิ่งตามมันไม่ทันนะอย่าพยายามวิ่ง คือมันต้องเล็งต่ำกว่านี้ว่างั้นเป็นใน Minecraft นี่ มันหยอดนะครับ เพราะฉะนั้นเล็งประมาณนี้ เอ้า ได้ไงจังหวะนี้ ไม่โดนเจ้ากวาง ฝีมือการปาหอกของผมนี่ช่าง กระจ้อยร่อยซะจริงๆ เอ้ยโดน ฮ่าเจ้ากวาง แต่เนื้อครับจังหวะนี้ เอาหนังมาก่อนเลย แล้วก็ตัวหัวไม่ต้องเอานะ โอเคตอนนี้เราก็ เปลี่ยนไปใช้ ไอ้นี่แทน ในการตัดไม้นะครับฟาร์มของนะ ตอนนี้เราก็ไปฟาร์มกล่องต่อนะครับเพราะว่ากล่องค่อนข้างจำเป็นนะมันมี แบบผ้านะผ้าเราต้องใช้เยอะหน่อย ทุบหินเพื่ออะไร ยาเราเก็บได้แค่นี้ โอเคเก็บได้แค่นี้ก็เก็บแค่นี้ เฮ้ยฟ้าเลยก่อนตรงนี้ ข้างหน้าคือที่ไหน เหมือนจะเป็นเหวนะครับ อย่าลงไปดีกว่านะผม คิดว่ามันอันตรายนะครับมันขึ้นยากมากนะ ตอนนี้เราก็เดินไปก่อนนะ โอ้ stick เต็ม stick นี่มันเก็บได้ค่อนข้างน้อยนะครับโอเค เราเดินไปนะไม่เจออะไร อันนี้ไม่เจออะไร Energy หมดแล้วนะหลอด ล่างขวานะดูได้นะครับ มันก็จะมี จำกัดนะคะ Energy เราก็ต้องรอมันฟื้นตัว สักนิดหนึ่งผมมาทำอะไรตรงนี้ กินแล้วเลื่อนรถวัดแต่ เราต้องหาพื้นที่ดีๆนะในการทำ ตรงนี้ไม่เป็นพื้นที่แย่นะครับผม ต้องหาแหล่งน้ำนะเป็นแม่น้ำลำธารจะดีมากเลยนะไม่งั้นก็แบบเจอ แบบหมู่บ้านนะหมู่บ้านของไอ้เจ้าคนป่า หน้าโง่ ที่แบบเอาลูกเราไปเฮ้ยเจอจิ้งจกยักษ์จิ้งจกยักษ์ จิ้งจกยักษ์จิ้งจกยักษ์ไปไหนจ๊ะ จิ้งจกยักษ์หาย จิ้งจกยักษ์หาย ไม่จักจะเรียกคำคำนั้นจริงๆนะจิ้งจกยักษ์ โอเคเอาเป็นว่ามันชื่อจิ้งจกยักษ์แล้วกันเนาะทั้งเกมนี่ผมจะเรียกไอ้เจ้าตัวนี้ว่าจิ้งจกยักษ์ เฮ้ย พี่นั่นไงคนป่าคนป่า ตรงนี้มีเรือนะนี่ มีชาก ซากอะไรอ่ะ ฉลามเหรอ ฉลามตายด้วย พี่ตัวเด้งเลย กด E อ๋อเป็นการแบกนี่เอง ผมรู้แล้วผมจะสร้างบ้านตรงไหนตรงนี้ก็ได้อยู่นะบ้านบริเวณตรงนี้ หรือว่าสร้างบ้านตรงไหนดี เดี๋ยวขอเดินขึ้นไปบนนี้แป๊บ ว้าว ตรงนี้ก็ เหมาะเลยนะ เอาเป็นว่านะผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลยนะกันนะ นี่แหละ ทำเลดีๆทำเลดีๆของเรา กด G นะเพื่อทิ้ง โอเค ตรงนี้เราก็ฟาร์มของไป โอเค ฟาร์มไปฟาร์มไปยาวๆครับจังหวะนี้ ผ้าเก็บมาเยอะๆเลย มันทำได้หลายอย่างนะ ทุกวันนี้เอามาทำไมโยนทิ้ง โยนทิ้งไป กระโดดสับ เสีย energy มากเลยนะกระโดดสับเนี่ย อย่าทำนะ แบบแค่ฟาร์มของกระโดดสับ เสีย energy เยอะมาก เยอะมากๆ ตรงนี้สับได้ไหม ไม่น่าได้ น่าจะได้แค่หัวมันนะ สับ3ครั้ง ถึงจะหลุด นกฆ่าได้ไหมนี่ ได้สักที หัวนกอะเอาทิ้ง เอาทิ้ง ตอนนี้เราก็ฆ่าไอ้เจ้าฉลามดีกว่า แล่เนื้อ สับคอฉลาม อีกกระเด้งเลย โอ้ โอเค โอ้ ตอนนี้เราก็กด B นะ กด B เป็นการคราฟของเหรอ การคราฟนะ แบบนี้นะ อันนี้คือการคราฟนะ อันนี้คือแบบคอลเลกชันสัตว์ที่เราฆ่าได้ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นกองไฟนะ อันนี้ดีสุดนะผมว่า แต่ใช้ ของเยอะไปหน่อย เดี๋ยวขึ้นมาอีกหน่อย ผมว่านะ สร้างบ้านประมาณ ผมว่านะ ขึ้นไปบนนี้ดีกว่าปะ ขึ้นไปบนนี้อ่ะ ผมตัดสินใจแล้ว สร้างบ้านบนนี้ กดตัว E กดตัว E นะครับ แล้วเราก็เอาของใส่ไปนะครับ อันนี้เราก็เก็บหินเพิ่ม หินก้อนใหญ่ ก็กดใส่ใบไม้ โอเคแล้วเราก็ กด E นะครับเป็นการจุดไฟนะครับกด E ปึ๊บโอเค ก็ได้มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาหัวฉลามนะครับขึ้นมาตรงนี้ก่อน จะได้แบบมาย่างพร้อมกันเลย ได้ทีละด้วย เจ้าฉลามน้อย มันย่างได้ปะเนี่ยผมถามจริงเถอะผมไม่เคยทำนะหัวฉลาม แต่ศพคนป่าทำได้นะเอ้า หัวฉลามหาย เอ้า หายไปเกิน มันมีสปอนหายเหรอ ไวเกินไวเกิน ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ตัดไม้ เอาไปสร้างบ้าน แล้วก็เบี่ยงพยายามเบี่ยงหน่อยเราก็ชาร์จแล้วค่อยฟันก็ได้นะ มันจะฟันแรงนะแต่ถ้าเราฟันรัวมันจะไม่แรงนะแต่มันจะรัว ต้นไม้หลังนี้นะ เดี๋ยวผม บ้าน นี้เป็น small camp เอาบ้านหลังใหญ่เลยดีไหม หรือว่าเอาบ้านหลังเล็กก่อน เฮ้ย คนป่าล่ะ คนป่า คนป่าสวัสดีสับไปหนึ่งทีคลิกขวาง คลิกขวางง่ายเกิน ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก มาคนเดียวป่ะเนี่ย เห็นมาคนเดียวนี่ไม่ได้นะผมเล่นมาตาที่แล้วนะ เห็นมาคนเดียว ที่ไหนได้นะมาเยอะมาก ตรงนี้ก็แบกนะ แบกเอาไว้ไปใส่ตรงนี้ นี่ก็จะได้เผา แล้วหัวฉลามมันทำได้อะไรได้จริงอะผมทำแล้วนะ มันหายไปเฉยเลย ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อน พยายามตัดแล้วเหวี่ยงนะ ความรู้สึกใช่ป่าวะ ว่ามันก็เท่าเดิม ผมว่าสับ แบบนี้แหละ ตอนนี้เราก็พยายามเก็บไม้ไปก่อนนะ ข้ามไม้อย่ากิ้งดิ โอเค นี่ก็ตัดไม้ไปก่อนนะ ตัดดิทำไมตัดไม่โดน อ้าว ตัดไม่โดนอ่ะ อ้าว เมื่อกี้เป็นไรอ่ะตัดไม่โดน ทำไมมันฟันช้าแปลกๆ โอเคแล้วก็ตัดต้นไม้ไป เมื่อกี้น่าจะเป็นแบบพื้นต่างระดับหรือเปล่ามันถึงแบบ ทำไม่ได้อะ นี่มันเข้าไปเนี่ย ทำไมทุบไปแล้วมันเหมือนเดิม โอ้ energy ผม โอ้ต้นไม้ตรงนี้สวยมาก ได้บ้านแล้วนะ ที่เหลือก็ทิ้งไว้ไม่ตรงนี้แหละ นกเอ้ยเดินมาพอดี อีกตัวอีกตัวเอา เอาเฮ้ย อีกตัวนก เอามาอีก โอ้ energy หมดใจนะ ตอนนี้ energy เราหมดนะ แล้วก็ได้บ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนเข้าดูสิ อ๋อ เป็นบ้านหลัง เล็กมากเลยนะ โอ้ตรงนี้มีแบบ พืชข้าวเกิดด้วยนะ ได้กระดูกมาเพียบเลย กระดูกนี้เอาไปทำเกาะได้นะถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ เอาทีละระดับหนึ่งนะ โอเค แล้วก็กด C นะครับ เอา2ชิ้นเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ เฮ้ย อยู่ทางไหนทางไหน เสียงแรกเมื่อกี้ ว่าไงคนป่า หลบนะ กดคลิกขวานะ เวลามันจะโจมตี เอา มาดิ เป็นไรอ่ะ เป็นไร กด E นะ โอเค เราก็ได้กระดูกเพิ่มนะ เวลาคนป่ามาแล้วก็ฆ่าได้นะ ฆ่าง่ายๆนะ แค่แบบกดตีนะ หาจังหวะตี อ๋อ ก้อนหินเราก็สามารถปาได้นะ ตอนนี้ก็แบบเริ่มจะมืดแล้วนะ ผมต้องหาความสว่างนะ เดี๋ยวกดตัวไอนะ ได้ขวานนะ ได้ขวานบนไฟ กดตัว L มันก็จะได้ไฟมา ดู กดตัว L กดตัว L นี่ มันก็จะสว่างขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็เอาไป ไว้สำหรับดูในที่มืดได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ ตอนนี้เราก็เช็คลาดราวไปก่อน แถวนี้ถิ่นพี่คุ้มนะจ๊ะ อีกแป๊บหนึ่งนะ เราก็จะนอนได้แล้วนะ อีกนิด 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 โอ้โหหมดไว คือแบบหมดไวมาก มันต้องเอาหัวกะโหลกนะหัวกะโหลกมาทำมันจะหมดช้า หัวกะโหลกใส่กับไม้แล้วก็เอาผ้าใส่ แล้วก็จุดไฟมันจะค่อนข้างช้านะ โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคเราก็สามารถนอนได้แล้วนะ นอนเลย โอเคตื่นขึ้นมาแล้วนะ โอ้ เช้ามากเลยนะ เช้าสักทีรู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับ EP นี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำต่อนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับ ฮะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์สำหรับการเอาชีวิตรอดของผมนะครับในป่าหรือ The Forest นั่นเอง อันนี้ก็กินไปก่อนโอ้โห ดำเชียวไม่ขนาดนี้เลยเหรอครับพี่ โหก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกด like นะครับกด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับคืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม